เนี่ยเราเองโบนัส ที่เราชื่อโบนัสอ่ะเพราะว่าแม่คลอดตอนเงินโบนัสออกประจำปีพอดี แต่ก็โดนเรียกบ่อยเป็นโดนัทบ้าง ชื่อจริงเราโคตรยาวเลย ภัทรจิราพรขาเมระนิยะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเลยหน้ากระดาษไปแล้วอะเราเรียนที่มหาวิทยาลัยสยาม คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ รหัส หกห้าศูนย์สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ เราเป็นเด็กต่างจังหวัด เกิดวันที่สองเดือนสอง ปีศูนย์สี่ แล้วก็มาโตที่หนองคาย ทุกคนรู้จักหนองคายกันเปล่า หนองคายก็อยู่ตอนเหนือของอีสาน เรามาจากโรงเรียนประจำจังหวัด โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร สังคมที่นี่ก็ดีนะ เราชอบกิจกรรมที่นี่มาก สนุกมาก ได้ทำอะไรกับเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลย บ้านเราอยู่ใกล้โรงเรียนแค่สามกิโลเอง ตื่นเจ็ดโมงครึ่งก็ยังมาเข้าแถวทัน แต่ว่าที่นี่รถติดจนแบบเราต้องมาก่อนสองชั่วโมงอะแต่เราก็ชอบนะ สนุกดี เราชอบเพลงแนวช้าๆของ Bowkylion ก็เราชอบเพลงวาดไว้มากตอนนี้ อย่างของ Three Man Down เราก็ชอบเพลงข้างกันมาก ส่วน Black Bean Dance With Me คือดี เราชอบการเดินทางนะ การเที่ยวคือสนุกมาก แต่ว่าขออย่าเมารถก็พอ มอเตอร์ไซค์ไม่เมารถแน่นอน แต่ว่าร้อน ส่วนรถทัวร์ไปไปเมาตอนหลังๆ ส่วนรถยนต์พอได้ในระยะใกล้ รถเมล์ก็คือไม่ได้เลย แต่ว่าก็พยายาม ส่วนรถไฟคือชิลมาก เพราะว่ารถไฟไม่ค่อยหยุด หนองคายไกลจากกรุงเทพประมาณหกร้อยกิโล บางคนก็บอกว่าทำไมเราไม่ขึ้นเครื่องบินหรือว่ารถทัวร์มันสะดวกกว่า แต่เอาจริงๆก็คือแพง แต่ว่าสมมติว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราชอบวิวของรถไฟมาก แล้วก็แถมถูกด้วย อย่างที่บอกเราชอบเที่ยว ชอบเดินทาง ตอนเด็กก็อยู่ในกรอบมาเสมอ แต่พอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าชีวิตคือของเรา เราก็เลยเลือกเก็บตังค์แล้วก็ไปเที่ยวในที่ที่เราชอบ มาเที่ยวกับเราได้นะ ถ้ามีตังค์ เราเป็นคนชิลๆง่ายๆ อย่างรองเท้าเนี่ยใส่ผิดคู่เราก็ใส่เดินห้างได้เหมือนกัน แต่ก่อนเรากินหรือว่าทำอะไรเดิมๆ อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็กินเส้นเล็กน้ำตกไม่เปลี่ยนไปไหนเลย ตอนไหนๆเราก็อยู่ที่เดิมๆ เราชอบเล่นบาสมาก แบดก็เล่นได้ ว่ายน้ำก็เล่นได้ กีฬาอื่นๆเราก็เล่นได้ แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่กับบาสแล้วไม่เบื่อ คือเราเล่นบาสได้ตลอดเลย เวลาหยุดหรือว่าวันไหนๆก็ตาม คือมันเป็นกีฬาที่สนุกมากๆเลย เราชอบถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอเรื่อยเปื่อย จนเมมเต็มได้เลยอะ ถ้าใครได้เป็นเพื่อนกับเรานะก็ระวังรูปหลุดหรือว่าคลิปวิดีโอหลุดๆออกมาด้วยละกัน สุดท้ายนี้ก็ nice to meet you นะคะ ชื่อโบนัสค่ะ ยินดีที่รู้จัก เกือบลืมเกือบลืม อ่า เราเอาคอนแทคไว้หลังคลิปด้วย ก็อย่าลืมแอดกันมาเป็นเพื่อนนะ เจอเราได้ที่หลังห้อง <laughs> เด็กหลังห้องค่ะ